ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถและก็ไม่มีใครที่ไม่รู้จักสำหรับต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดีสามีของนางเอกสาวอมตะอย่างนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดีโดยหนุ่มต๊อดปิตินั้นเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่ 4 ของตระกูลภิรมย์ภักดีผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทยเป็นบุตรชายของนายสันติ ภิรมย์ภักดีและก็นางอารุณี ภิรมย์ภักดีโดยปัจจุบันหนุ่มต๊อดปิตินั้นก็ได้ดำรงตำแหน่งกรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบรูเวอรี่จำกัดประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบุญรอดซัพพลายเชนจำกัดประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฟู้ดเฟเตอร์จำกัดอีกทั้งต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดีก็ยังเป็นนักแข่งรถระดับโลกที่ยืนโพเดียมทั้งไทยและก็ต่างประเทศมาแล้วหลายรายการซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพักหลังๆมาเนี่ยทายาทสิงห์อย่างต๊อดปิตินั้นก็ได้ออกมาโพสต์ตัดเธอรัวๆส่อแววว่ามีนัยยะจนทำให้เราชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นเลยโดยที่ต๊อดปิติก็ได้โพสต์ระบุข้อความไว้ว่ามึนเชื่อไหมคนที่ยิ้มง่ายที่สุดตลกที่สุดเฮฮาปัญญาอ่อนที่สุดก็คือคนที่แอบร้องไห้คนเดียวบ่อยที่สุดและเราก็เติมให้คุณทั้งที่เราเองก็ขาดอยู่เหมือนกันซึ่งงานนี้ก็เลยทำเอาเราชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันแบบรัวๆว่าจริงที่สุด